บ่แล้วดอกค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์อาจสิหมดไปแล้วเด้อค่ะ
หิมะ
แต่ว่าคลิปหิมะบ่ทันหมดจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปกวาดหิมะค่ะ คลิปนี้ก็สิเป็นช่วงที่หิมะตกหนักมากๆ แต่ว่าตอนนี้หิมะบ่มีแล้วล่ะค่ะ เริ่มสิเข้าสู่หน้าร้อนของเกาหลีใต้แล้ว แต่ว่าสภาพอากาศทุกมื้อนี้ก็ยังติดลบอยู่เด้อค่ะทุกคนค่ะ อีหยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันหมดซะแหม่มเอ้ย มื้อที่แหม่มถ่ายทำคลิปนี้คือแบบหิมะตกหนักมากค่ะทุกคนค่ะ แล้วแหม่มต้องการใช้รถจ้า แหม่มก็เลยต้องมากวาดหิมะออกแบบนี้ หิมะตกหนักจนท่วมรถเลยค่ะ บ่สามารถขับรถออกได้ ก็เลยต้องมากวาดทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ออกให้หมดแบบนี้ล่ะค่ะ แหม่มอยากสิบอกว่าแหม่มใช้เวลาในการกวาดหิมะออกนี่เป็นชั่วโมงเลยเด้อค่ะทุกคน จากหนาวๆนี่เหงื่อแตกกันเลยทีเดียว ถ้าเฮาบ่กวาดหิมะออกแบบนี้นะคะ ต่อไปหิมะมันสิกลายเป็นน้ำแข็งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ แล้วพอถึงเวลานั้นเฮาก็สิไปไสบ่ได้เลยจ้า ถอยหน้าถอยหลังก็บ่ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดมื้อนี้ก็เป็นที่ตักขยะนั่นเอง จริงๆโอป้าก็บ่ได้ใช้ให้มาเฮ็ดดอกว่า แต่ว่าแหม่มน่ะอาสาเอง ก็อยากลองเบิ่งคือกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ พอได้ลองแล้ว โอ้ย เมื่อยแอ้แล่ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของแหม่มเลยจ้า ปกติก็บ่ได้มีหน้าที่มาเฮ็ดความสะอาดแบบนี้เด้อค่ะ แต่ว่าเฮาจำเป็นต้องใช้รถจ้า แล้วที่สำคัญแหม่มก็อยากถ่ายคลิปไว้ให้ตัวเองเบิ่ง ไว้ให้ทุกคนได้เห็นนำค่ะ เมืองหนาวมันสิลำบากมากก็ตอนที่หิมะตกนี่ล่ะค่ะ บ้านเฮาบ่มีแบบนี้เนาะค่ะ มันก็เลยเป็นอีหยังที่แปลกใหม่สำหรับแหม่ม เฮ็ดไปก็เหนื่อยไปค่ะทุกคน กว่าสิแล้วบ่แม่นเรื่องง่ายๆเลย บางเทื่อเฮาก็บ่ได้อยากเฮ็ดอีหยังที่มันยุ่งยากเด้อค่ะทุกคนค่ะ แค่แหม่มเป็นคนที่อยากลองอยากเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองบ่ทันเคยเฮ็ดจ้า ต่อไปเฮาก็สิได้ไปเว้าให้ลูกให้หลานเฮาฟังได้ว่า เออ เฮาเคยเฮ็ดแบบนี้แบบนี้มาแล้ว ถึงมันสิเหนื่อยแต่มันก็สนุกเด้อค่ะทุกคน ชีวิตไม่ได้ง่าย มันท้าทายเสมอจ้า มาเว้าเรื่องการขับรถในเกาหลีใต้เนาะค่ะเนาะ พวงมาลัยรถของเกาหลีใต้จะอยู่ข้างซ้ายเด้อค่ะ พวงมาลัยซ้ายแต่แล่นเลนขวาค่ะ สำหรับแหม่มก็ขับรถอยู่ในเกาหลีบ่อยๆเด้อค่ะ แต่ว่าแหม่มสิขับอยู่ตั้งแต่นอกๆเมืองค่ะ บ่ขับในเมืองจ้า เพราะว่าบ่ได้มีใบขับขี่อีหยังเลย ถามว่าขับได้บ่ มันก็ขับได้เด้อค่ะ เพราะว่าเฮามีประสบการณ์ตอนอยู่เมืองไทยอยู่แล้ว ระบบเกียร์ทุกอย่างก็เหมือนกับของไทยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน แค่เปลี่ยนจากพวงมาลัยซ้ายมาแล่นเลนขวาแค่นั้นเอง ถ้าเฮามีทักษะในการขับรถอยู่แล้วมันก็ขับได้ค่ะ ตอนนี้แหม่มก็ชินกับการขับรถพวงมาลัยซ้ายแล่นเลนขวาไปแล้วค่ะ แต่ถ้ามื้อหนึ่งกลับไทยก็คงต้องปรับตัวนิดนึง เพราะว่าพวงมาลัยบ้านเฮาเนี่ยเป็นพวงมาลัยขวาแล่นเลนซ้าย แต่ว่ามันก็บ่ใช่ปัญหาดอกค่ะ ขับไปแป๊บเดียวก็คงสิชินมือเหมือนเดิม จริงๆคลิปนี้แหม่มอัดไว้ยาวมาก แต่ว่าพอมาตัดต่ออีหลีแหม่มก็ให้มันเหลือแค่ 4 นาทีกว่าเองค่ะ กว่าสิได้แต่ละคลิปก็ยากอยู่เด้อจ้า เห็นบ่ค่ะ ถึงกับหอบกันเลยทีเดียว เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งก็ต้องไปต่ออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ถ้าเอาหิมะออกก็ต้องเอาหิมะออกให้รอบคันเด้อค่ะ ขณะที่แหม่มเอาหิมะออกมันก็ต้องอุ่นเครื่องรถไว้นำค่ะ นี่ก็ปลายเดือนกุมภาแล้วก็สิหมดหน้าหนาวของเกาหลีใต้แล้วจ้า หน้าหนาวมันก็สิบ่ค่อยออกไปเลาะทางไหนเด้อค่ะ เพราะว่ามันหนาวมากอีหลีค่ะทุกคน แต่ว่าพอหมดหน้าหนาวแล้วเข้าหน้าร้อนมันก็สิเลาะเก่งนิดนึง อยากไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เว้าถึงเกาหลีใต้นี่ก็สวยทุกฤดูกาลอีหลีเด้อค่ะทุกคน จะมีทั้งหิมะ มีทั้งซากุระ แล้วก็ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีจ้า หมดจากหน้าหิมะก็สิเป็นช่วงซากุระบานแล้วล่ะค่ะ ก็สิเตรียมตัวไปหาเลาะเฮ็ดคอนเทนต์เหมือนเดิมค่ะ ช่วงหน้าหนาวของเกาหลีหนาวก็หนาวคัก แต่ว่าช่วงหน้าร้อนก็ร้อนคักคือกันค่ะ แต่ดีแน่ที่ช่วงหน้าร้อนของเกาหลีก็บ่ได้ร้อนนานปานนั้นค่ะ อากาศเมืองหนาวก็ส่วนมากก็สิหนาวมากกว่าร้อนจ้า เบิ่งดูค่ะทุกคน ความหนาของหิมะมันเกือบท่วมล้อรถเลยเด้อค่ะ แล้วแนวตักขยะของแหม่มมันก็น้อยๆนิดเดียวเอง จริงๆมันต้องมีพลั่วใหญ่ๆไว้ตักเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าของแหม่มมันบ่มีค่ะ ว่าสิยืมคนแถวๆนั้นก็จักเพิ่นไปไสกันหมด ก็เลย ยบ่ได้ยืมค่ะ เอาที่ตักขยะอันน้อยๆนี่แหละค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไป ก็ดีอยู่ค่ะที่เขาบ่หักบ่พังก่อน เพราะว่าหิมะที่อยู่ข้างล่างติดพื้นน่ะมันเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วจ้า เฮ็ดไปก็แอบคิดไปสงสารรถไป ตอนนี้มันก็เคลียร์พื้นที่ระหว่างซ้ายขวาเกือบหมดแล้วเด้ค่ะ เหลือแต่แค่ด้านหน้ากับด้านหลังของรถเท่านั้นเอง จากที่หนาวๆ พอเฮามาเฮ็ดแบบนี้กลายเป็นร้อนค่ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวเนาะค่ะค่ะ
นี่เลย
หลังจากที่เฮากวาดออกแล้วระดับหนึ่งมันก็สิเป็นแบบนี้เลย นี่จะพาไปเบิ่งหิมะที่มันเกาะอยู่หน้ารถค่ะ ตอนนี้มันก็จับตัวกันเป็นก้อนน้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะ จริงๆ เฮาเอาน้ำร้อนมาราดได้เด้อค่ะ แต่ว่าห้องแม่มาอยู่ชั้น 2 ค่ะ ผู้ใดสิชนะย่างขึ้นย่างลงแม่นบ่ค่ะ ก็เลยต้องสตาร์ทรถอุ่นเครื่องไว้นำนะคะทุกคน เป็นจั่งใดค่ะ จากที่หิมะคลุมรถแทบสิบ่เห็น แม่ก็กวาดเคลียร์สะอาดเรียบร้อย ป๊าด ใจเอาคือกันเด้เนาะ <laughs> นี่ค่ะ เวลาหิมะมันละลายมันก็สิจับตัวกันย้อยเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะ ที่มันก่อตัวกันแบบนี้ เฮาขับรถ 2 มื้อ 3 มื้อมันก็ยังบ่ละลายเบิดเลยเด้อค่ะทุกคน นี่ก็เป็นด้านข้างของรถเห็นบ่ค่ะ เวลามันละลายไปมันก็ยังเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยจ้า เว้ามาจนถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ ช่วงท้ายคลิปมันสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตะเว็นตกดินสวยบ่ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะทุกคน